คลิปนี้ไม่มีสาระความรู้ ไม่มีเทคนิค ไม่มีวิธีการอะไรให้เลยจ้าเพื่อนจ๋า แต่พิมมีเรื่องอยากเล่า เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่ชอบฟังเรื่องเล่าต้องกดผ่านแล้วล่ะค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก หรือว่าวันศุกร์ที่ผ่านมานี่เองค่ะ มีลูกค้าท่านหนึ่งทักมาสั่งเค้กวันเกิดนะคะ สุขสันต์วันเกิดแม่ แล้วพอวันที่ ยี่สิบเจ็ด ก็มีลูกค้าอีกท่านหนึ่งค่ะ ทักมาสั่งเค้กวุ้นวันเกิด สุขสันต์วันเกิดพ่อ แล้วทุกคนจ๋า แบบเค้กที่ลูกค้าทั้งสองท่านเลือกเป็นแบบเดียวกันค่ะ และข้อความก็เป็นไปในแนวทางเดียวกัน คือไม่ได้ระบุชื่อทั้งคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็จะใช้คำว่าสุขสันต์วันเกิดแม่ สุขสันต์วันเกิดพ่อ พิมพ์ก็จะอึ้งๆไป แต่ถามว่านี่เป็นครั้งแรกไหมที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ ไม่นะคะ เกิดขึ้นบ่อยมากๆ แล้วทุกคนจ๋าแบบเค้กพิมพ์อะมีเป็นร้อยทุกคน คือถ้าใครที่เป็นเพื่อนใน Facebook ส่วนตัวพิมพ์นะคะ ก็จะสามารถเข้าไปดูในอัลบั้มภาพเก่าๆของพิมพ์ได้นะคะ ก็จะมีงานตั้งแต่สมัยปี หกสี่ หกห้า หกหก ที่พิมพ์เก็บไว้ในอัลบั้มภาพนะคะ ซึ่งพิมพ์ก็จะบอกลูกค้าว่าให้เข้าไปเลือกได้เลยค่ะ เลือกในอัลบั้มเลยนะ มีเป็นสิบเป็นร้อยเพื่อนจ๋า แล้วทำไม ทำไมเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยมาก จริงๆนะคะมันเหมือนความมหัศจรรย์ ความรักเป็นเรื่องมหัศจรรย์จริงๆทุกคน และเค้กวันเกิดส่วนใหญ่นะ ถ้าเป็นขนาดหนึ่งปอนด์เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูก สั่งให้คุณพ่อคุณแม่ แล้วน่ารักมากๆทุกคน เราคนทำก็มีความสุขมาก บางทีเหมือนน้ำตาจะไหลอ่ะ พิมพ์ถึงขึ้นราคาไม่ลงเลยทุกคน ยังปรับราคาไม่ได้ค่ะ มีความรู้สึกว่าบางครั้งน่ะลูกๆอ่ะสั่งให้คุณพ่อคุณแม่ หรือบางครั้งอ่ะเด็กสั่งให้แม่ก็มีนะทุกคน จริงๆ พิมพ์อยากให้มันเป็นราคาที่จับต้องได้อยู่แบบนี้ตลอดไป ต้นทุนมันจะเพิ่มสูงยังไงก็ช่างมันละ ทุกวันนี้อยู่ได้เพราะมีเพื่อนจ๋านี่แหละค่ะที่คอยสนับสนุนพิมพ์ เพราะฉะนั้นถ้าพิมพ์จะแบ่งปันความสุขกลับไปให้เพื่อนจ๋าท่านอื่นๆบ้าง พิมพ์ว่ามันก็คุ้มค่าแล้วค่ะ อย่างชิ้นเมื่อวานนี้นะคะ ก็เอาไปมอบให้ลูกค้า ครบรอบปีพอดีเลยค่ะ คือสั่งเค้กพิมพ์ครั้งที่แล้วก็คือวันเกิดคุณพ่อเมื่อปีที่แล้วมาครบรอบปีปีนี้ พิมพ์ก็เลยแอบแซวว่าครบปีพอดีเลยนะ ลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวปีหน้าสั่งอีกนะคะ เราก็แซวกลับไปว่าโอ้ปีหน้าเลยเหรออะไรเงี้ย ลูกค้าบอกว่าอืมพี่หนูมีแต่คุณพ่อค่ะ ตอนนี้หนูมีเหลือแต่คุณพ่อแล้วโอ้พิมพ์น้ำตาเหมือนจะไหล นั่นหมายถึงว่าการที่ใครสักคนจะสั่งเค้กวันเกิดสักก้อนหนึ่งคือสำหรับใครบางคนน่ะ การสั่งเค้กวันเกิดหนึ่งก้อนน่ะหนึ่งชิ้นน่ะ นั่นคือสำหรับคนพิเศษของเขานะ คนที่พิเศษจริงๆ คือไม่ได้สั่งกันทั้งปีทุกคนเนาะความรักระหว่างพ่อแม่ลูกนี่เป็นอะไรที่มันคือสิ่งมหัศจรรย์จริงๆ เราแค่ได้สัมผัสเราก็รู้สึกอิ่มเอมแล้วก็ตื้นตันใจมากๆค่ะ ขอบคุณที่ให้พิมพ์ได้เป็นส่วนหนึ่งในวันสำคัญของคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ยังนึกถึงพิมพ์เนาะขอบคุณทุกคนมากๆที่ช่วยสนับสนุนพิมพ์ค่ะ ให้พิมพ์ยังเป็นพิมพ์ในแบบนี้ไปได้ ขอบคุณนะคะ โอ้ เกือบลืมเลยค่ะมัวแต่ซึ้ง คลิปนี้ไม่มีสาระอะไรเลยใช่ไหมคะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ พิมจะมาจัดเค้กแบบนี้แหละให้เพื่อนจ๋าดูกัน แต่ว่าเป็นชิ้นของพ่อนะ เพราะว่าชิ้นของแม่เนี่ยจัดเสร็จไปแล้วไม่ได้ถ่าย แล้วก็จัดส่งให้ลูกค้าเรียบร้อยไปตั้งแต่ตอนเย็นของวันที่ ยี่สิบหก แล้วค่ะ ส่วนของพ่อน่ะเพิ่งจัดส่งไปเมื่อวานวันที่ ยี่สิบเจ็ด และถ่ายคลิปไว้ให้เพื่อนจ๋าดูด้วยตอนจัด ซึ่งเป็นการจัดเค้กขนาด หนึ่ง ปอนด์แบบง่ายๆนะคะ ที่ทุกคนสามารถจัดตามพิมพ์ได้แบบสบายๆเลยค่ะ